เรื่องจริงผ่านจอ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทีมงานเรื่องจริงผ่านจอได้รับแจ้งจากผู้ปกครองท่านหนึ่งที่ส่งลูกไปบำบัดยาเสพติดที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี เพียงไม่กี่วันลูกชายและเพื่อนรวมแปดคนได้หนีออกมาพร้อมกับซ่อนตัวอยู่ในป่าเพื่อให้หลุดพ้นการไล่ล่าของพระในวัด ความผิดปกติของเรื่องนี้ทำให้ทีมงานของเราต้องลงพื้นที่ตรวจสอบกัน
ให้ผู้ปกครองเซ็นรับเจ้าหน้าที่เซ็นพยาน ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็นำเงินใส่ซองให้ ห้าพันห้าร้อย
จากข้อมูลที่มีการสืบค้นพบว่าสถานที่นี้มีผู้คนเคยถูกซ้อมจนเสียชีวิตแต่ถูกปิดข่าว อีกทั้งได้เปิดมานานกว่าสิบปี ทำให้หลายคนไว้ใจส่งบุตรหลานมาบำบัดยาเสพติดที่นี่ ทีมงานได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่กองปราบแล้วก็เข้าตรวจค้นภายในวัด บรรยากาศภายในวัดดูเป็นปกติ มีชายสวมชุดขาวโกนหัวไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คน ทำกิจกรรมต่างๆที่ทางวัดจัดให้เหมือนทุกอย่างได้มีการจัดเตรียมว่าเหตุการณ์ตามคำบอกเล่าไม่เป็นความจริง สุดท้ายคำบอกเล่าของชายทั้งแปดคนที่หนีออกมาประกอบกับหลักฐานที่ไม่สามารถมัดตัวได้ทำให้เรื่องราวของวัดแห่งนี้เป็นอุทาหรณ์ประกอบการตัดสินใจให้กับผู้ปกครองได้เป็นอย่างดี และเมื่อ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานี้ปรากฏคลิปที่น่าหดหู่กับสถานบำบัดยาเสพติดแห่งหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรีเช่นกัน
ไม่ให้กลับมาเอาตังค์ไง
ดูที่ตรงนั้นสองร้อยสิบหกคนห้องน้ำสองห้องฮะมันยิ่งร้ายกว่าคุกครับ
จะเอากลับทุกคน
ภาพแรกไม่มีอะไรเลยเขาเตรียมไปหมดแล้วเขาก็เอา เอาเจ้าหน้าที่ของเขามาตั้งโต๊ะมาพูดคุยกับเรา นะก็คือเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ข้าราชการคนมีสีในอำเภอเขามานั่งคุยกับเรา ทนายไพศาลแกก็ถามมีจริงไหมไม่มีจริงไหมทุกอย่างที่เราถามเขาเนี่ยเขาบอกไม่มีไม่มี คือเขาเขาโกหกมันอะ มันจะเป็นโรงเรือน เป็นบ้านเป็นบ้านปูนเป็นห้องปูนเก่าๆให้หันหลังเข้าไปดูแล้วก็หันไปแล้วแต่เราไม่เห็นอะไร เพราะมันเป็นช่องลมเล็กๆพอเราไม่ยอมปั๊บเราเดินเข้าไป พอเดินเข้าไปถึงจังหวะใกล้ๆกับห้องที่เขาที่เขาขังไว้เนี่ย มันก็มีเสียงออกมาเลย หมอปลา ช่วยผมด้วยอย่าทิ้งผมนะ ภาพแรกที่เราเห็นพวกนี้นักข่าวแม้กระทั่งตากล้องแม้กระทั่งหมอปลาเองร้องไห้เลยนะ เราไม่คิดว่า มันมีเรื่องนี้ อยู่บนโลกใบนี้จริง
มีชายจำนวนมากอยู่ในอาคารดังกล่าวในสภาพที่อิดโรยและก็แออัด เจ้าหน้าที่ในขณะนั้นยังไม่มีใครสามารถเข้าไปข้างในหรือเปิดประตูให้ชายเหล่านั้นออกมาได้ มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือแต่ก็ยังไม่ได้รับความร่วมมือของทางวัด คุณผู้ชมลองพิจารณาจากภาพวิดีโอดูนะครับว่าสถานที่แบบนี้เหมาะกับเป็นที่บำบัดผู้ป่วยติดยาเสพติดหรือไม่
เขาไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะ พอสืบไปสืบมาอ๋อไอ้มูลนิธิของเขาเนี่ย มันเป็นของเจ้าอาวาส ซึ่งเขาคุมอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี นะและถามว่าไอ้คนข้างวัดทุกคนรู้ไหม รู้หมด แต่พูดอะไรไม่ได้วันแรกเนี่ยเราไม่ได้คิดถึงเรื่องขบวนการไอ้คืนแรกอะเราคิดว่าเราทำอย่างไรล่ะ เพื่อเอาเด็กเหล่านี้ออกให้หมดเราคิดแค่นี้ เราไม่ยังเราไม่เคยคิดถึงเรื่องขบวนการเลยว่ามันมีการเอามนุษย์พวกนี้มาเป็นข้าวหัวเราเรายังไม่คิด มันบอกว่ามันถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมันเมาเหล้าก็จับมันมาบางคนเป็นจิตเวชก็จับมันมาบางคนทะเลาะกับเพื่อนบ้านก็จับมันมา แล้วมันก็เล่าหมดเลยว่าว่ามันมีค่าหัว ไอ้วัดมันจ่ายอยู่แล้วหมื่นกว่าบาทอ่ะและเดือนละสองพันอ่ะแล้วก็เงินทำบุญอีกอ่ะแต่ค่าหัวที่เจ้าหน้าที่อ่ะเอามาส่งเนี่ย บางคนก็หกหมื่นห้าบางคนก็หลักแสน
ต้องนั่งรถไปกับเขาก่อนนะลูก นะ ไม่ต้องกลัวเขาว่ามีคนตายเพราะว่าลูกพ่อตายแล้ว พ่อเสียใจว่าลูกมาอยู่อย่างนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อตามไป
ถ้าพูดถึงสถานที่บำบัดผู้ป่วยยาเสพติดวัดถ้ำกระบอกเป็นสถานที่หนึ่งที่รับบำบัดผู้ป่วยมานานกว่า หกสิบ ปีแล้ว โดยเน้นเรื่องธรรมชาติบำบัดร่วมกับธรรมะขัดเกลาจิตใจ หลายคนตัดสินใจมาบำบัดที่นี่รวมถึงผู้ป่วยบางส่วนที่ได้รับการช่วยเหลือมาจากวัดท่าพุก็มาบำบัดต่อที่วัดถ้ำกระบอก
พอเข้า เข้าไปอยู่ที่นั่นกี่เดือนนะครับ
สิบห้าวันครับ
สิบห้า วัน
ครับ
เริ่มแรกเลยเขา เขา เขาทำยังไงบ้าง เขา
ก็คือเขาเรียกเงินก่อนครับ แล้วเขาก็พ่อแม่พ่อเริ่มจากพ่อแม่ครับ ตำรวจแนะนำมาว่ามีที่เรื่องอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ เขาเอาตัวตัวผมไป คือว่าตำรวจมาอุ้มผมไปครับจากบ้านเลย ผมไม่รู้หรอกครับว่ากี่คนตอนแรกอ่ะคือมันเป็นเรือนนอนเป็นเป็นเรือนอย่างเงี้ยคือว่ามันไม่ได้มาตรฐานอ่ะ
ครับ ไอ้ที่ ที่ ที่เขาว่ารักษาเนี่ย เขารักษายังไงบ้าง
ไม่รักษาครับรักษาทำไม
ยังไงอะ
เอาเงินอย่างเดียวอะค้ามนุษย์ครับ
เขาทำยังไงบ้าง
เขาตีอย่างกับหมูอย่างกับหมาครับ
อะฮะ
มีมีไม้มีคมแฝกมีเหล็กเอาอะไรครับ ก็ไม่คิดดูอ่ะห้องเล็กๆอย่างเงี้ยอยู่กันไม่ได้ไงสิสองร้อยคน
มีเหตุผลอะไรที่ผู้ปกครองต้องส่งลูกหลานไปบำบัดในสถานที่ที่ไม่ได้รับมาตรฐาน
เหตุผลก็คือ ญาติมีความคิดแต่ว่าให้เขาไปอยู่ไกลๆให้อยู่นานๆเพื่อจะได้ลืมยาเสพติดคิดแค่นี้เองคือความเป็นพ่อแม่อยากให้ลูกหาย เอาไปอยู่นานๆแล้วกัน อืมเอาไปอยู่บำบัดนานๆจะได้ลืม อยู่สิบห้าวันถ้ำกระบอกมันเลิกไม่ได้หรอกเขาคิดกันแค่นี้เข้าใจคือความความที่พ่อแม่อยากจะให้ลูกหายอันนี้เราเห็นใจพ่อแม่เขา นะ แต่ทางที่วัดที่เป็นข่าวก็ไม่รู้เป็นยังไงนะถึงทำแบบนั้นได้ค่าใช้จ่ายในการรักษาบำบัดไม่มีไม่มีนโยบายเราไม่มีเราช่วยเหลือสังคม แต่เพียงแต่ขอให้ผู้ปกครองช่วยเรื่องอาหารแค่นั้นเอง คือฝากเป็นเงินไว้ ที่แผนกการเงินเขาจะเปลี่ยนเป็นคูปองให้ซื้อข้าวซื้ออาหารกิน โดยจะมีร้านค้า ร้านค้าที่ขายนี่ก็ไม่ได้ขายให้วัด ทางวัดให้อาชีพเขา ได้ไปเลี้ยงครอบครัว เริ่มต้นตั้งแต่สมัย สองพันห้าร้อยสอง นะ โดยการใช้หลักสัจจะ ให้กับผู้มาบำบัดทุกคนเอาสัจจะเป็นที่พึ่ง เอาศาสนาพุทธเป็นที่พึ่งนั่นก็คือสัจจะ มารับสัจจะแล้วก็กินยา นะ คือช่วงแรกๆก็ เปิดมาระยะเวลาในการบำบัดนี่ก็ต่างกันมาเรื่อยๆจนมาอยู่ช่วงหลังเนี่ย สิบปีมาเนี่ยให้อยู่สิบห้าวัน ให้อยู่ให้อยู่บำบัดสิบห้าวันสำหรับคนที่สมัครใจอยู่นะ สมัครใจอยู่ที่จะบำบัดซึ่งคนสมัครใจอยู่นี่จะเปอร์เซ็นต์ที่จะ กลับคืนสู่สภาวะแวดล้อมที่บ้านได้ดี
ตอนนี้อยู่ในนี้นับนับถึงปัจจุบันเนี่ยหกสิบคน ครับ ก็ตอนนี้มันช่วงสถานการณ์โควิดด้วย เราก็ต้องเว้นระยะห่างเรื่องเตียง แล้วก็ในการอยู่ให้ไม่ไม่ให้แออัดจนเกินไปหนึ่งเลยคุณมาเนี่ยคุณต้องรับสัจจะ คุณต้องมีสัจจะว่าจะไม่สูบไม่เสพไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกสิ่งเสพติดพวกนี้อบายมุขต่างๆพวกนี้ตลอดชีวิต เมื่อคุณรับสัจจะแล้วถึงถึงจะเข้าทำการบำบัดที่นี่ได้ เมื่อทำการบำบัดในการเนี่ยเรากินยาตัด ในการอาเจียนออกการดีท้องเนี่ย แล้วก็จะมีการอบสมุนไพรมีอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะช่วยขัดเกลาเขาในร่าง ร่างกายและจิตใจไปควบคู่กัน ร่างกายคือการกินยาอบสมุนไพร ออกกำลังกายส่วนด้านจิตใจก็มีการ ส่งพระพี่เลี้ยงเข้าไปคุยแล้วก็มีในทุกวันเนี่ยจะมีการฟังธรรมการนั่งสมาธิในแต่ละวัน ตรงนี้จะ สอดแทรกควบคู่กันไป
สิบห้า วันที่วัดถ้ำกระบอกส่งผลให้เขาคนนี้หายจากการติดยาและก็สามารถใช้ชีวิตบนเส้นทางสุจริตได้อย่างภาคภูมิ
ก็ผมเริ่มใช้ก็ประมาณสิบเจ็ดสิบแปด
ใช้มันมากี่ปี
ใช้จนมาถึงที่เข้าไปก็ประมาณยี่สิบห้าที่ไปเลิกยี่สิบห้ายี่สิบหกที่เข้าไปเลิกคือมันเยอะเกินไปแล้วครับใช่ใช้เยอะเกินไปอาการเปลี่ยน เคมีสมองเปลี่ยนพี่
เช่น
มันมันเริ่มไม่สุขแล้ว จากตอนแรกเล่นแล้วมันสุขทีนี้มันไม่สุขแล้วไง มันเลยแบบอยากจะพอได้แล้วครับ
แล้วใครแนะนำให้ไปที่วัดถ้ำกระบอก
ที่บ้านหาข้อมูลครับแล้วก็แฟนเก่าผมก็ดูข้อมูลที่นี่แล้วก็เลยแบบตัดสินใจกันไปเลย พอเข้าไปก็ ดีไหมผมว่ามันก็ก็ไม่ได้รุนแรงไม่ได้โหดร้ายอะไรพี่ เราปรับตัวอยู่ได้มันก็อยู่ได้ใช้ระยะเวลาก็ไม่นาน ก็ที่นู่นเขาให้เรารับสัจจะครับ ใช่ๆเหมือนเราไปสาบานไว้อย่างเงี้ยพี่อยู่ที่ว่าเราแม่งมีความเชื่อแค่ไหน มีความเชื่อกับจุดๆนั้นแค่ไหนครับ ผมว่านะ อย่าไปใช้มันเลยดีกว่าแค่ครั้งเดียวมันก็ ไม่ควรนะพี่ มันมีครั้งที่หนึ่งแต่มันก็มีครั้งที่สองอาจจะเว้นระยะหน่อยไม่ติดแต่เดี๋ยวพอมันเริ่มเริ่มที่จะติดเมื่อไหร่เริ่มรู้สึกหลงใหลไปกับมันเมื่อไหร่อะเดี๋ยวมันก็กลายมาเป็นจะเป็นเหมือนผมมากกว่า
ก็อยากให้ให้ให้ผู้ปกครองน่ะ รีบตัดสินใจอย่าอย่าไปคิดว่าเขาจะเลิกเองได้ คือบางทีก็คิดว่าเดี๋ยวก็เลิกโตแล้ว คือมันไม่เป็นไปไม่ได้เลยที่ว่าจะเลิกเองได้ให้ผู้ปกครองไป หาที่เป็น หาสถาบันหรือโรงพยาบาลที่บำบัด ทางนี้โดยตรงดีกว่ารู้ตรงไหนดีให้แน่ชัดก็ไปตรงนั้นเราไม่ได้โฆษณาว่าถ้ำกระบอกดีเราก็ทำตามที่ความเป็นมนุษย์ที่จะอยู่ร่วมกันในโลกนี้ได้นะช่วยเขาความเป็นมนุษย์ของเขามี เราก็เป็นมนุษย์นะเมื่อเขาหลงทางเราก็ฉุดเขาขึ้นมาเดินบนทางที่ดี